หยังวะ
โอ้เย่
เจ็บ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 ฮะเอาดิม
นอนนี่เร็ว
อามาตังกา เฮ้ยเหี้ยมันตีข่อยตกแม่งเอ้ย
ตายตายไหมตายไหมอ้าวตำรวจตายไฟ เอาลูกพี่ เอาหน้าจอบื้นหน้าจอกระพริบหน้าจอกระพริบลูกพี่
อ้ามันตีไก่แต่ว่าแม่ง เซ็ง
ท่านสามารถมาได้ไหม
ได้
มันมีไม้ในหีบท่านก็ลองเอามาคาบเรือก่อนไหมนะ
อ้ามันตียังไก่วะ
อย่าเล่นกับระบบ
ตีไก่เกิน ของมันจมล่าบ่
คอนอยู่ใกล้ลาวาแล้วพี่มันโดนเผาไปบางส่วนแล้วพี่
โอเค
แต่ว่าผมก็จะเก็บได้แค่บางส่วน เชียเล่นทีเผลอ เขาอยู่ใกล้ด้วย ภาวนาขอให้ผมรอด มันอยู่ระยะเผาขนผมเลยพี่มันติดบล็อก
รอมันเลย
ผมไม่สามารถเก็บขวานเพชรคุณได้พี่ เฮ้ยเชี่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 ย ธนูอะไรวะเนี่ย พิกัดอยู่ที่260กับ880
A few moments later.
นี่หีบในหีบในหีบ
มีอาหาร
มี อ่ะเอาไป ท่านจะใช้ธนูไหมธนูก็แตกแล้ว
บอกว่าเอาโลไม่ก่อนเนาะกระบาด
โล่ผมไม่มีโล่แล้วลูกพี่ผมไม่มีเหล็กแล้วเหล็กที่สำเร็จรูปอะ เหล็กที่เผาแล้วอะ คือต้องเผาใหม่ต้องเผาใหม่
เดี๋ยวละเดี๋ยวละ โอ้ยน้องนี่น้องนี่มามา
อะไรขึ้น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 มา ท่านจัดการได้ไหมท่านจัดการได้ไหมจัดการเองได้ไหม
เครื่องหลอดเครื่องหลอดไปเรื่อยเครื่องหลอด
ลาวาผมไม่ได้ตักมาด้วยนะผมตักแค่น้ำ เจอเหล็กว่ะเจอเหล็กจะทานแล้ว รอขึ้นมาอีกก่อน พี่มันไปหาท่านพี่มันไปหาท่าน ไหวไหมไหวผมจะคาบเอาผมจะคาบเตาผมจะคาบเตา ไหวไหมไหวไหม
สบายสบาย โดนสเกลตันยิงตายแล้ว
ไม่ไหวรีบบอกไม่ไหวรีบบอก ผมจะเผาอาหารผมจะเผาอาหาร ถ้าเกิดผมเจอมันเนี่ยไอ้หน้าขาวๆเนี่ยผมสามารถยิงได้เลยไหมวะจะเป็นอะไรไหมวะ อยากลองวะ
เฮ้ย หลายหลายแม่ง
อ้าวเฮ้ย skeleton กำลังจะมาช่วยน้ำปอ เฮ้ย skinwalker อีกแล้ว
โอ้ยเอ๊ะปะ เพื่อไปข้ามนี่
เดี๋ยว skeleton จะขึ้น
อดีตมันหาบ่ได้ สิ
โอเคสวยโอเคสวยยิงมายิงมา ยิงมายิงมา ยิงมา เฮ้ย เยอะไปแล้ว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  บางทีก็เยอะไปนะบางทีก็เยอะไป
ว่าสิมันกระตุกนี่นะ ไปรำคาญมันกระตุ สียังบ่ได้
ต้องทำให้พวก skinwalker มันตายฮะแต่ไม่รู้จะทำได้ไหม ต้องให้ skeleton ยิงใส่ผมแล้วก็ให้โล่มันกระเด็นใส่พวก skinwalker ฮะตอนนี้มันมี2ตัว มันเพิ่มมาตัวหนึ่ง คิดว่ามันขำเก่งเหรอออกมาดิพูดเล่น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  ล่วงล่วงล่วงผมล่วงผมล่วงผมล่วง ไฟกระพริบหน้าจอกระพริบ เฮ้ยไม่มีเวลามาเล่นกับพวกมึงนะเฮ้ย หน้าจอกระพริบหน้าจอกระพริบ ฮัลโหลท่านปอ นึกว่าไม่ได้ยินเสียงแล้วดีหน่อยไม่ได้คุยในดิสมันชอบหลุด ตายหมด เชีย ทำมาล่างโคตรสว่างเลยพี่เห็นเป็นจุดเป็นจุดเลยเห็นแร่ เป็นจุดเป็นจุด
โอ้ยขาด
อ้าวเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะสาวน้อยสาวน้อย โอ้โหโอ้ skeleton ซอมบี้ซอมบี้ เชี่ยเชี่ยหลายตัว
พี่กัดได้นี่พี่กัดได้
260กับ880ลูกพี่ ผมจะตาย เฮ้อ ท่านอยู่ไหนวะ
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
แต่ท่านต้องเอาของผมมาทั้งหมดนะ โดนลุมสกรรมตั้งเยอะแยะเลย
โอ้ยเหมือนไม่ของเลย
นอนไหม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 
และก็งงถึงไอ้เล่คอยอยู่กับ มัดเลย
เอาพี่ผมไม่เรื่องผมไม่เรื่องผม
ยังมันเกมเล่นกับ CPU ขับเรือนะ
ครับแล้วครับแล้วครับแล้ว ขึ้นยัง เข้าวันที่79แล้วนะฮะลูกพี่ผมเจอซากเรือ
ส่วนใหญ่ไปอย่างเดียว
ใช่ต้องไปเอาของก่อนฮะ
เฮ้ยหรือว่าเวลาเอาเล็กว่ะ
ไม่เดี๋ยวค่อยกลับมาค่อยกลับมาผมจำพิกัดได้ เดี๋ยวของหายก่อนลูกพี่ทุกนาทีมีค่าลูกพี่
ซ้าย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  ยื่นซ้ายเนี่ย
เฮ้ยไปอมต้นไม้ไทก้าลูกพี่
เห็นว่าเห็นเรือหลายๆวะ เออ ลุย
ตรงไหนวะลูกพี่ตรงไหนนำทาง ท่านเคยมาท่านเคยมาก่อนผม ตัวอะไรตีตูดกู จะกินมาเกิดอีกแล้วลูกพี่
จะหยุด วิ่งอย่างเดียว
กินมาเกิดตามตูดผมตามตูดลูกพี่มาหันสนใจผมอ้าตายตายแหลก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  โคตรแม่งเลย
ใช่
มันแหลก
นี่ไงตายกว่าจะเล่นกัน ไปยุดอะไร
มันแหลกเชี่ยมากมัน Skinwalker เกิดอยู่เยอะเต็มเกาะเลยฮะมันไม่ generate หายไปหรอวะ
แล้วผลงานมันมีลงมา
ชอบซะด้วยสิ
ต้องทำใจต้องทำใจนะ
A few moments later.
ได้ของไหม
ไอ้เหี้ย บอกมันเข่าของเลยนะเนี่ย
ท่านได้อะไรมาที่มันพอเป็นประโยชน์ระหว่างนั้นได้ไหม
เดี๋ยวไปเรียนกับระบบแป๊บนึงก่อน
เล่นกับระบบ
อาหารกับบ่มี
อาหารในเตามีนะอาหารในเตามี
ไอ้เหี้ย แลกจนตายเลยดีดีดีแห้งไอ้เหี้ย แลกอีกแล้วแลกตายอีกแล้ว เป็นไงเรายัง
ก็จะขึ้นฝั่งเราจะขึ้นฝั่ง ขึ้นฝั่งฝั่งนี่มันป่านี่คนละป่านี่วะ ของน่าจะหายยังไม่ช้า
หีบอยู่ใส่
พระเจ้าเจอเต่า จะถึงฝั่งแล้วอย่าหนืดสิวะทำไมมันหนืดตรงน้ำวะ
โอ้ทำไมมันหน่วงนี่ ปอมันสำปะหลัง
พี่เก็บ
อ๋อ
ท่านเจอที่ไหนมันสำปะหลัง
เรือ
เชี่ย skinwalker สองตัวดักทางผมแม่งเอ้ย Behind you behind you อะไรก็ช่างฮะ อย่าเล่นกับระบบฮะตอนนี้ผมวิ่งแล้ว เอามืนหัวมืนหัวมืนหัว ผมว่าผมหลงทางดูพี่ หนีจาก skinwalker คือหลงทางเลย
เฮ้ย แลกแมงเด้อ
เอา map ไม่โหลด
โอ้ มันจังไรวะโอ้แลกตายโอ้ย
A few moments later.
เชี่ย skinwalker ไปละ อย่า เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วว้าว ขนลุกชิบหาย
ของมันสิเสียแล้วนี่
ดูก่อน ผมมาถึงแล้วผมมาถึงแล้วนึงผมมาถึงแล้วผมมาถึงแล้ว
เสียก็หาไม่ว่าอย่าง พอทำแล้ว ทำใจก็พอ
ผมตีฟรีผมยืนตีฟรีไปหนึ่งไปหนึ่ง เชี่ยซอมบี้โคตรโหดอ้าวอย่าไหล ซอมบี้ถือทั้งโล่ถือทั้งดาบถือทั้งใส่ชุดเกราะ
มื่อนี้ตายแล้วนี่จะคุณไปหาวดงดงเอาไปทำกัน
ตอนนี้มันติดน้ำมันติดน้ำมันมาหาผมไม่ได้ มันมีตัวหนึ่งพลังพยายาม
บอกแล้วไปไกลมาหอดแล้วนะ
มันต้องรีบเคลียร์ไงแต่มันก็ใกล้ตายแหละตัวหนึ่งอะ
ว่าเรื่อง ตายฉลองของดีเรียกเกินแม่มึง เรียบร้อย
เรียบร้อย
โอ้โห
อย่าเล่นกับระบบฮะ
ไปเห็นซื้อตัวนี้แล้วไปเห็นซื้อตัวนี้แล้ว
ข้าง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 ครับพี่โอเคโอเค
ไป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 
พร้อมไหม แต่ผมไม่พร้อมอ่ะเพราะมันก็มันรัวๆมาก
ใส่บอกว่ามันขึ้นเรืออะไรวะ
ไม่รู้ไม่รู้
ไปแล้ว
อย่ามาใกล้กู เอ้ยแลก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 
เอ้ยไปจอมือเลย เลยตรงนี้ตรงนี้เก็บของข่อยรอมันอยู่ข่อยรอมันอยู่
บ้ามีซอมบี้อยู่พี่เห็นมีซอมบี้อยู่
ช่วยแล้วช่วยแล้ว เก็บของเดี๋ยวสปีดลั่น
ผมใกล้ตายพี่ผมเหลือครึ่งหัวใจพี่ เชียเชีย skinwalker อย่า อย่า
ทำไมจับ
พี่ ไม่ค้าไม่ตอบสนองพี่ ผมไม่สามารถเล่นต่อเนื่องได้จริงๆ แต่ของเอาไม่ได้
ไปเก็บของเราไปแตกตายแล้วมันน่าจะเจ็ดเจนเนเรต ของเสียซาเกินอยู่แต่มึงว่าบางส่วน ไปเก็บอะไรมันจะเสียบ่
ผมมาเก็บได้บางส่วนเหมือนกันแล้วก็ แต่เก็บได้ไม่หมดมันก็แตกใหม่
ใส่บอกว่ามันขี่เรือได้ว่าไม่มีตัวกัน
<laughs> ไม่ได้โกหกผมคิดว่ามันได้แต่มันขึ้นไม่ได้ ไม่ได้วางโปรแกรมมาขึ้นเรือได้นะพี่
ปีนเรือเล่นเลย
สงสัยไม่รู้จัง
เป็นตัวรองตัวหนึ่งแล้วนี่ เอาว่าเดี๋ยวหอยลอกให้
บ้า ผมตีมันยากมากพี่เพราะไม่ครับผมไม่ตอบสนองขึ้นรัวๆเลย เฮ้ยมีอาหารไหมมี
นี่
ฮะ
ขอจีรอดเด้อไม่ครับตอบสนองว่าที่ไหน
เหมือนเดิมเหมือนเดิมมันขึ้นเดี๋ยวนี้เรื่อยจนกว่ามันจะต้องออกเข้าใหม่ ถ้ามีไม้ในตัวไหมมีไม้ในตัวไหม
ไอ้ตอนนี้ด้านหลัง โอเคตอนนี้รอดมันไป
เออพี่ผมตายผมตายแน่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  เอ้ยวางบล็อกไม่ได้
เฮ้ย
พี่มาผมขับเรือแล้ว
ว่ายน้ำออก ว่ายน้ำออกไฮโลมานี่วะ
เรือดีกว่าเรือดีกว่า
ไปลองเบิ่งกันนะตรงนี้ไปเลยเดี๋ยวข่อยสิลองว่ายน้ำมึง ให้โลมามันดันก่อนให้แทมเร็ว
ผมนำไปก่อนนะ
โอเคนำไปเลย
ต้องให้ของเข้า
มันพอฝูงโลมาใหม่แล้ว
ผมต้องให้ของเข้าตัวผม อยู่ไกลบ้านแถมตายบ่อยนะฮะ
ลงมาช่วยดันลูกพ่อ ขึ้นกอไปข่อยเห็นกอแล้ว
ผมกำลังจะไปถ้ำแล้วพี่
เงี้ยว่ายน้ำแบบเร่งสปีด เงี้ย
ผมถึงแล้ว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 
เงี้ยปอดฟังแล้วแมว สู้ยางแรงมาโลมาตัวนี้
ผมถึงถ้ำแล้วผมถึงถ้ำแล้ว
มาหอดหรือเปล่าวะปล่อยคือซาแล้ว
หยุด หน้าจอกระพริบไม่หายเลยเพิ่งเอ้ยหน้าจอกระพริบไปแป๊บหนึ่งเมื่อกี้ มันกำลังจะเล่นผมไปแล้วแต่ไม่สนฮะ ใครสนกันเล่าไอ้เวรเอ้ย เชี่ยล่วง ผมมีดาบผมมีดาบ
ใช่ อาจจะคิดว่าคือบ่ได้อยู่ไกลน้องนี่อะน้องนี่เก็บของมาเลย แต่หันมันยังอยู่อะ ถาก่อน
มันอยู่มันอยู่มันอยู่
มาหอดแล้ว
มันเห็นผม
ก็หน้าจอมืดว่ะรำคาญ
พี่ระวัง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  ผมฆ่า skinwalker ตัวหนึ่งได้ผมฆ่า skinwalker ตัวหนึ่งได้
โอ้ยมืด มืดว่ายันโตมัน
พี่พอก่อนพี่พอก่อน
โอเคครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ เอ้ย ไม่ใช่ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด subscribe นะครับ